Reuters อดีตประธานาธิบดี Donald Trump กล่าวว่า crypto เป็นหายนะที่รอวันเกิด ในระหว่างให้สัมภาษณ์กับรายการข่าววานี่ สจวตวานี่พิธีกรรายการและเขายังได้พูดถึงเรื่องการลงทุนในสินทรัพย์คริปโตด้วยว่ามันเป็นหายนะที่รอวันเกิดทรัมป์เชื่อว่า cryptocurrency เป็นสิ่งที่กำลังกัดกินสกุลเงินของสหรัฐอเมริกา และเราควรเลือกลงทุนในสกุลเงินของเราเองเงินดอลลาร์นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทรัมป์ออกมาพูดถึงคริปโตเคอเรนซีในเชิงลบโดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนทรัมป์กล่าวว่า บิตคอยน์นั้นเป็นการหลอกลวงและตำหนิว่าพวกมันกำลังทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงสกุลเงินของโลกใบนี้ควรเป็นเงินดอลลาร์และผมไม่คิดว่าเราจำเป็นมีบิตคอยน์ อยู่ในโลกใบนั้นด้วยอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็ได้พิมพ์เงินขึ้นมามูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ ด้วยมาตรการตกกระตุ้นเศรษฐกิจและมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณยิ่งเงินดอลลาร์ถูกอัดฉีดเข้าสู่ระบบการเงินมากขึ้นเท่าไรมูลค่าของเงินแต่ละดอลลาร์ก็จะร่วงลดลงมากขึ้นเท่านั้น ควบคู่ไปกับอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำใกล้ศูนย์และอัตราเงินเฟ้อที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูเหมือนมันไม่ส่งผลดีต่อเงินดอลลาร์อันมีค่าของทรัมป์เอาซะเลย กดอ่านข่าวอดีตประธานาธิบดี Donald Trump กล่าวว่า crypto เป็นหายนะที่รอวันเกิดต่อที่ Siamblockchain